ครับสวัสดีนะครับ วันนี้เรื่องปัญหาเรื่องของสุขภาพเราคงจะได้มาคุยกันอีก นะหัวข้อที่กำลังจะคุยในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนอนไม่หลับ นะครับเราต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับในด้านการแพทย์เนี่ย การนอนไม่หลับนี่ก็ถือเป็นโรคนะครับโรคนอนไม่หลับ ซึ่งในภาษาแพทย์เนี่ยก็เรียกว่าโรค insomnia นะฮะ นะครับเป็นภาษาลาติน insomnia แปลว่าโรคนอนไม่หลับ เราคงต้องมาดูที่สาเหตุว่าอะไรคือสาเหตุทำให้เกิดการนอนไม่หลับ การนอนไม่หลับก็จะมีสองสาเหตุหลักๆนั่นหลักหนึ่งก็คือ ผู้ป่วยเนี่ยมีโรคประจำตัวของเขาและด้วยโรคประจำตัวนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานอนไม่หลับอย่างเช่นมีแผลในร่างกายอาจจะเป็นแผลอุบัติเหตุ นะครับแผลน้ำร้อนลวกแผลไฟไหม้แผลติดเชื้อเกิดภาวะการอักเสบ ภาวะการบาดเจ็บตรงนั้นนะครับความเจ็บความปวด ของแผลก็มีส่วนรบกวน สภาพร่างกายทำให้นอนไม่หลับ นะแต่อีกสาเหตุหนึ่งซึ่ง คนในเมืองใหญ่ๆหรืออย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยแล้วเราจะพบนะครับ 80% ของโรคนอนไม่หลับก็คือมาจากสาเหตุอันที่สองนี่คือปัญหาภาวะความเครียด ทางกายและใจ ภาวะความเครียดทางกายและใจนี้ก็จะเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ก่อให้เกิดการนอนไม่หลับนะครับแต่นี่ในทั่วๆไปที่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีการบาดเจ็บจากร่างกายและเป็นสาเหตุการนอนไม่หลับอันนั้นเราก็ต้องไปแก้ที่สภาพโรคนั้นๆกับสภาพการบาดเจ็บการเจ็บปวดนั้นอาจจะต้องมีเรื่องของยา นะครับเข้ามาช่วย นะครับแต่ประเด็นที่มันมาจากภาวะความเครียดของกายและใจอันนี้เป็นหัวข้อหลักเลยนะที่คนในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะมีเรื่องของความเครียด ทางกายและใจไม่มากก็น้อย นะเราก็จะมาพูดในประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักนะครับ เรามาดูทั่วไปนะครับว่าใน ภาวะการ ใช้ชีวิตปัจจุบันนะฮะในเมืองใหญ่เราก็จะเห็นว่าทุกคนจะมีปัญหาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัว ปัญหาจากภาวะการ เปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะครับภาวะของการงานในที่ทำงานภาวะในเรื่องของเรื่องส่วนตัวที่ตัวเองเป็นอยู่ นะครับภาวะความเครียดจากแนวความคิดต่างๆที่อยู่ในสังคมมนุษย์ทุกคนก็มีความเครียดไม่มากก็น้อยนะครับเราคงต้องมาดูต่อไปแล้วภาวะเครียดตัวนี้มันไปเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้เกิดเป็น อาการของโรคนอนไม่หลับนะครับเราคงต้องมาดูที่สภาพจิตใจ ร่างกายคนเราเนี่ยประกอบด้วยกายและใจ นะครับถ้ากายเราผิดปกติโรคภัยไข้เจ็บนั่นคือตัวสาเหตุอันที่หนึ่ง นะครับเราก็ต้องไปแก้ที่โรคภัยไข้เจ็บนั้นการบาดเจ็บอะไรต่างๆตัวนั้นแล้วก็เลยทำเป็นตัวที่รบกวนทำให้เรานอนไม่หลับ ส่วนสาเหตุอันที่สองที่มาจากเรื่องความเครียดเราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่า นะครับในสภาพร่างกายเราสภาพจิตใจจะเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองนะครับในสมองเราเนี่ยมันจะมีการผลิต ฮอร์โมน2ตัวที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ นะครับตัวแรกก็คือตัวเมลาโทนินนะฮะซึ่งเป็นฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่ หลั่งมาจากตัวต่อมใต้สมองของเรา และเมลาโทนินตัวนี้มันจะมีผลทำให้เซลล์สมองของเราหรือเซลล์ เนื้อเยื่อกับอวัยวะต่างๆในร่างกายเราเกิดภาวะของการผ่อนคลาย นะครับภาวะการผ่อนคลายตัวนั้นก็จะทำให้เรารู้สึกจิตใจสบายและตัวเมลาโทนินตัวนี้ก็จะมีผลไปช่วยทำให้ นะทางสมองสั่งการเกี่ยวเรื่องการนอนหลับ ทำให้ร่างกายเรานะฮะ สามารถที่จะนอนหลับได้อย่างสบายนั่นคือตัวเมลาโทนิน นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น พออายุเรามากขึ้น ภาวะความเครียดนะฮะที่รุนแรงมากขึ้นมันมีผลไปกดทับทำให้ ตัวต่อมใต้สมองเราหลั่งฮอร์โมนตัวนี้น้อยลงตัวเมลาโทนินเมื่อมันหลั่งน้อยลงมันจึงไม่มีตัวที่ไปส่งเสริมการนอนหลับในร่างกายของเรานี่คือสาเหตุที่ทำให้เรา นอนไม่หลับ อาการการนอนไม่หลับเราคงจะรู้แล้วนะครับว่าเวลาที่นอนไม่หลับมันจะยิ่งเกิดสภาวะของความหงุดหงิดร่างกายและร่างกายจะอ่อนเพลียเมื่อยล้ามากขึ้นวันรุ่งขึ้นก็จะมีความรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตก็จะลดลง นะครับแล้วประสิทธิภาพในการทำงานทั้งในเรื่องของการใช้ความคิดทางสมองนะครับในเรื่องของการใช้ กำลังกายหรือแรงงานก็จะลดลงด้วยเนื่องจากความพร้อมจากการนอนไม่หลับทำให้การพักผ่อนเนี่ยมันไม่เพียงพอ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัจจุบันบางท่านก็อาจจะไปหา ยานอนหลับนะครับมาทานซึ่งอาจจะหาซื้อเองหรืออาจจะปรึกษากับ แพทย์ให้คุณหมอท่านสั่งให้ทานนะครับแต่พวกนี้จะเป็นตัวแก้ที่ปลายเหตุ นะครับเมื่อยาออกฤทธิ์ก็หลับ ยาหมดฤทธิ์ก็ไม่หลับ วันไหนไม่ได้ทานยา ก็ไม่หลับวันไหนทานยาก็หลับได้ หลับแล้วจะหลับได้ช่วงยาวช่วงสั้นก็อธิบายไม่ได้ แล้วยาช่วยหลับหรือยานอนหลับพวกนี้มันจะเกิดภาวะการดื้อยา เราเคยกินครั้งละ1เม็ดเราเคยหลับได้แต่ต่อไป1เม็ดก็จะเอาไม่อยู่ต้องเพิ่มเป็น2เม็ด3เม็ดมันก็จะเพิ่มจะกลายทำให้มีปัญหาติดยานอนหลับ ทีนี้เรามาดูมันมีวิธีหนึ่งใช้วิธีทางธรรมชาติเขาเรียกธรรมชาติบำบัด นะครับซึ่งอยู่ในเรื่องของการแพทย์การดูแลสุขภาพการแพทย์องค์รวม นะครับการใช้ในเรื่องของธรรมชาติบำบัดก็จะมองในแง่ลักษณะหนึ่ง ให้ออกกำลังกายนะฮะให้ร่างกายได้มีการออกกำลังกายเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรานะครับการออกกำลังกายและเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราพวกสารพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นไขมันส่วนเกินน้ำตาลส่วนเกินพวกขยะโปรตีนส่วนเกินนะครับก็จะถูกกำจัดออกมาในรูปของเหงื่อในรูปของปัสสาวะในเรื่องของอุจจาระ ก็ทำให้ร่างกายเรามีกระแสเลือดที่สะอาดขึ้นการไหลเวียนดีขึ้น ก็มีผลทำให้เซลล์ประสาทสมองนะครับทำงานแข็งแรงขึ้นแล้วก็สารพิษต่างๆที่มากับกระแสเลือดมันลดลง ก็จะมีผลทำให้เรา นอนหลับได้ดีขึ้นการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินก็จะดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัจจุบัน นะก็มีในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆในเรื่องของการแพทย์ ทางเสริมหรือองค์รวมที่เอามาใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับก็จะมีของ บริษัท ซินเทียนนะครับซึ่งเขาใช้อักษรย่อว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพโซกี้ นะซึ่งผลิตภัณฑ์สุขภาพโซกี้ก็จะมี2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกอาหารเสริมสุขภาพ นะครับในกลุ่มอาหารเสริมสุขภาพก็จะมี2ตัวหลัก ตัวหนึ่งก็คือตัว คานันซังนะฮะคานันซังตัวนี้ก็จะเป็นพวกสารอาหารประเภทเอนไซม์ นะครับโดยสกัดมาจากผักและผลไม้80ชนิดเอาสิ่งที่ดีๆตอนนั้นเข้ามาแล้วมาทำให้ร่างกายเรา มาส่งเสริมให้ เซลล์ต่างๆร่างกายเราอวัยวะต่างๆร่างกายเราระบบต่างๆร่างกายเราทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้น นะครับดังนั้นตัวเอนไซม์ตัวนี้จึงให้ผลทำให้ ระบบไหลเวียนโลหิตร่างกายเราไหลเวียนดีขึ้น อันที่สองมันจะช่วยต้านสารพิษในร่างกายของเรา การเผาผลาญพลังงานร่างกายเราดีขึ้น เมื่อการเผาผลาญพลังงานร่างกายดีขึ้นเลือดสะอาดขึ้นการไหลเวียนดีขึ้นเลือดก็จะไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ นะครับการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่จะมีผลช่วยทำให้การนอนหลับดีขึ้นหลับได้ลึกหลับได้สบายก็จะเป็นตัวช่วยนะครับนี่ก็คือตัวอาหารเสริมเอนไซม์กับตัวโสมนะครับเรียกว่าชีฟอร์มูล่านะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวช่วยส่งเสริมให้เกิดการนอนหลับได้ดีอยู่ในสภาพของอาหารเสริม ขณะเดียวกันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวส่วนของร่างกาย นะครับก็เรียกว่าชี่ machine นะฮะ ชี่ machine ตัวนี้เรามักจะมาใช้กับอุปกรณ์ที่ให้ในเรื่องของความร้อนความร้อนตัวนี้คือความร้อนพวกฟาอินฟราเรดนะฮะเป็นแสงสีแดงในแสง ดวงอาทิตย์นะฮะดวงอาทิตย์เวลาที่ส่องมายังโลกของเราถ้าเราเอาเครื่องปริซึม นะครับมาขยาย แสงอาทิตย์นี่จะ แยกตัวมาได้7สี นะครับเป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง นะนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่ารังสีสีแดงอันนี้ก็เรียกฟาอินฟราเรดนะฮะฟาอินฟราเรดตัวนี้หรือรังสีสีแดงตัวนี้มันมีผลช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตของร่างกายมีผลช่วยในเรื่องของการต้านสารพิษมีผลในเรื่องของการขจัดเชื้อโรคถ้าเราพูดโดยรวมก็คือเป็นตัวต้านสารอนุมูลอิสระหรือสารพิษในร่างกายของเรา เพราะนั้นเราจึงใช้ตัวรังสีความร้อนฟาอินฟราเรดตัวนี้มาช่วยในเรื่องการไหลเวียนโลหิตและขจัดสารพิษในร่างกาย นะครับขณะเดียวกันก็มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเรียกว่าชี่ machine ที่เมื่อกี้ได้ กล่าวไปแต่ต้นนะครับชี่ machine นี้ก็จะมาวางที่บริเวณปลายเท้าของเราหรือบริเวณ ข้อเท้าของเราแล้วก็เกิดให้มีการแกว่งเคลื่อนไหว นะครับชี่ machine ตัวนี้การเคลื่อนไหวตอนนั้นมันจะให้หลัก3ประการ ในประการที่1ก็คือให้ส่วนของ สะโพกของเราตรงบั้นเอวนะครับซึ่งมามีระบบประสาทอัตโนมัติที่เข้าไปเลี้ยง อวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับในช่องท้องก็จะมีระบบย่อยนะครับระบบขับถ่ายของเสียก็คือในเรื่องของขับถ่ายปัสสาวะนะครับแล้วก็ระบบสืบพันธุ์ในร่างกายของเรา นะครับมันก็จะช่วยทำให้อวัยวะภายในพวกนี้ทำงานแข็งแรงดีขึ้นขณะเดียวกันก็ช่วยให้กล้ามเนื้อข้อต่อและกระดูก นะรวมถึงการไหลเวียนโลหิตนะจากส่วนล่างของร่างกายเนี่ยนะได้มีการขยับเขยื้อนได้มีการเคลื่อนไหวมีการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้น นะครับเมื่อมันมาถึงที่บั้นเอวของเรามันจะต่อไปที่ลำตัวและต่อไปที่ท้ายทอยของเรา ในลำตัวของเราเราก็จะรู้อยู่อีกสองระบบที่เกี่ยวข้องก็คือปอดกับหัวใจของเราหัวใจก็อยู่ในเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตปอดก็อยู่ในเรื่องของระบบหายใจ มันจะเกี่ยวข้องกับระบบภายในของเราทั้งหมดและเมื่อต่อมาถึงบริเวณท้ายทอยมันจะส่งกระแสเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมอง ก็จะให้ผลในเรื่องของระบบประสาท